นี่นะครับรถ สูบเดียว ติดดัม
ป่านแก้วข้างหลังมันก็งับพอดีหมดเลยนะ
โอ้ย สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาถึงตอน อ่าทำงานกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายให้ดูนะครับตอนที่ว่าเขาใส่ข้าวไปแล้วก็ ไปดั้มลงที่ลานนะครับ ว่า เขาทำงานกันแบบไหนนะครับสำหรับการทำงานของเครื่องตัวนี้นะครับ นี่เราเทข้าวใส่ก่อนนะครับผม ได้ประมาณสองตันกว่าๆนะครับ เครื่องเก้าห้านะครับผม ติดดัมไฮดรอลิก นะรวมๆแล้วน่าจะประมาณ แสนกว่าบาทนะครับ สำหรับอ่าติดไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ทำเทรลเลอร์นะครับแล้วก็โครงเนี่ย ชุดโครงชุดเทรลเลอร์ชุดไฮดรอลิกน่าจะประมาณอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหอมปทุม ตอนนี้เห็นอ่าพี่คนที่เขาลากไปขายเขาบอกว่าน่าจะอยู่ประมาณตันละเก้าพันนะครับ นี่นะครับยางหกล้อ ตกช่วงล่างนะครับ ไฮดรอลิก ไปเดี๋ยวเราจะไปดูพี่เขาเข็นออกจาก นานะครับ เราจะไป ได้สภาพแบบไหนนะครับผม สบายๆนะครับเก้าห้าไปเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรอบหลัง นี่ หวานเย็นไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะตามไปดูเขาที่เทกันที่ร้านนะครับ แน่ มาแล้ว มาชมประสิทธิภาพกันนะครับ เฮ้ยถอยหลัง อ่าถอยมาเหยียบผม ปึ๊บใส่เกียร์ นี่อีกหนึ่งคันนะครับผม
ถึงตังเป็นพันนะ แต่ตรงนี้ราคาดีด้วยแปดพัน
มันดำไม่ขึ้นทางนั้น เขาบอกว่าดำไม่ขึ้น
ทำไงอ่ะ ถ่ายเงา
ก็ถ่ายอยู่เนี่ย เออ นี่นะครับผม เน่เน่เน่ตัวปั่นไฮดรอลิก โอ้ย เรียบร้อยนี่นะครับ ประมาณหนึ่งอุ้ม ดูคันนี้มั่ง นี่ปืด เบรกไม่อยู่ อาทีร้อยสิบนะครับ โอ้ช่างโกะเดี๋ยวคันนี้ดำมั่งนะครับผม ฮึบ โอ้ดับแล้ว โอ้โคตรเท่อะ โอ้ เอ้ย พี่ชุดก็บอกแพงไหม ชุดเป็นหมื่นเหรออืม เป็นกระบอกไฮดรอลิกนะครับ เป็นหมื่นนะครับผมสำหรับชุดกระบอกไฮดรอลิก อ้าวหนนลองกันใหญ่เลยบึ้มบัมบึ้มบัม นี่เรียบร้อย นี่คันนี้บรรทุกมาเยอะหน่อยนะครับ อุ้ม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 กว่าๆ ก็ประมาณ สองตันกว่าๆนะครับผม สำหรับคันนี้นะ เอ้ามาถึงยกเลยอ้าวเฮ้ย หมาไม่ฟังเสียงเลยถึงยกเลยอ่ะ <laughs> โอ้ดีนะครับ ยอดมาก เป้มันมีอู่มีอู่ต่อไหม มีอู่ต่อไหมตอนเนี้ย
ไม่รู้พี่
ทำไมไม่รู้เหรออันนี้ต่อมานานยังครับ
พ่อผม
อ๋อน่าจะ ไม่มีใครต่อแล้วมั้ง แต่ถ้ามีเดี๋ยวถ้า มันมีอู่ต่อไงถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยเดี๋ยว ผมจะหาข้อมูลให้นะครับ
มีเยอะนะครับ
มีเยอะเหรอ
มีเยอะหลายคันข้างในผมเห็นอยู่อะ
อ๋อ
คันที่เดิมนะ
เหมือนเหมือนเหมือนผมกลัวแบบมีคนสนใจงี้ไงอืมนี่ลงเองเลย ปื๊ด
พี่ ลงไอ้เนี่ยอะไรวะ ชอบลง
ฮะ
ชอบลง
เสียง
เออใครลงพี่ลงมั้งไอ้ที่อะไรวะ
ไปกลับแล้วนะครับก็ค่าจ้าง ตันละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับ รถลากแบบนี้นะครับไปเข็นถึงในที่ในนานะครับ มีเบรก อ่าถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลมาให้นะครับ ก็น่าจะ เป็นแสนเหมือนกันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเห็นพี่เขาบอกนะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ